สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามอัปเดตข่าวสารฟุตบอลเอเชียนคัพกันต่อครับ ซึ่งจบไปแล้วนะครับคู่ของไทยพบกับโอมานผลปรากฏนะครับ ก็คือไทยกับโอมานเสมอกัน0-0ไม่มีใครทำประตูกันได้นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเก็บกันคนละ1แต้มและที่สำคัญไปเพิ่มแต้มให้กับทีมชาติไทยช้างศึกของเรานะครับเป็นการแข่งขันฟุตบอล AFC Asian Cup 2023 รอบสุดท้ายที่ประเทศกาตาร์ วันนี้นะครับวันที่ 21 มกราคม 2567 เป็นเกมในกลุ่ม F นัดที่ 2 ครับที่สนามอับดุลลาบิน คอลิฟาสเตเดียมทีมชาติโอมานอันดับที่ 74 ของโลกที่ยังไร้แต้มนะครับพบกับทีมชาติไทยอันดับที่ 113 ของโลกนะครับซึ่งคว้า 3 แต้มจากเกมที่ประเดิมสนามแรกก็คือเอาชนะทางด้านคีร์กิสถานไปได้2-0นั่นเองนะครับโดยที่ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับมีผู้เล่นประกอบไปด้วยปฏิวัติคำไหมผู้รักษาประตู เอลิสดอเลาะ พันษาเหมวิบูลย์นิโคลัส มิเกลสันธีรทรบุญมาทันพิยดลฉ่ำรัศมีซึ่งมีสารัชอยู่เย็นแทนในช่วงของนาทีที่ 89 นะครับแล้วก็มีวีระเทพป้อมพันธ์ ซึ่งมีสุพนัทบุรีรัตน์แทนในนาทีที่ 86 นะครับแล้วก็จะมีสุภโชติสารชาติบอดิน
ผาลา เจริญศักดิ์ วงษ์กรณ์ เปลี่ยนตัว
สุพนัทเหมือนตา ปฐมพลเจริญรัตนพิรมแล้วก็สุภชัยใจเด็ดนะครับซึ่งนี่เป็นรายชื่อของ ฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับที่ทำการแข่งขันในแมตช์นี้โดยสถานการณ์ของทีมช้างศึกไทยเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าในแมตช์นี้เอาชนะทางด้านโอมานไปได้ก็จะถือได้ว่าการันตีผ่านเข้าสู่ 16 ทีมสุดท้ายทันทีนะครับในฐานะอันดับ 1 หรืออันดับที่ 2 แน่ๆนะครับแต่หากเสมอเนี่ยเก็บ 1 แต้มอย่างน้อยจะเข้ารอบในฐานะอันดับ 3 ที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับขณะที่ฝั่งโอมานเนี่ยไม่มีทางเลือกเลยนะครับต้องชนะทีมชาติไทยอย่างเดียวเลยในแมตช์นี้เพื่อต่อลมหายใจในการลุ้นเข้ารอบต่อไปทั้งนี้นะครับผลปรากฏแล้วเนี่ยนะครับทางด้านโอมานกับทีมชาติไทยก็จบเกมนะครับในช่วงของ 45 นาทีแรกยังไม่มีฝ่ายใดทำประตูกันได้แล้วก็ในช่วงของครึ่งหลังนะครับอีก 45 นาที ก็ไม่สามารถที่จะทำประตูกันได้จบ 90 นาทีนะครับไม่มีฝ่ายใดทำประตูกันได้ก็เสมอกัน 0-0 ต้องทดเวลาถึง 6 นาทีนะครับแล้วก็ในช่วงของ 6 นาทีเนี่ย ก็ไม่สามารถทำประตูกันได้อีกฉะนั้นแล้วนะครับก็จบเกมกันไปนะครับโอมานกับทีมชาติไทยเนี่ยเสมอกัน0-0นะครับเก็บคนละ1แต้มนั่นเองสำหรับเกมนี้แล้วเนี่ยนะครับทางด้านโค้ชฟุตบอลทีมชาติไทยก็คือมาซาทาดะอิชิอินะครับเลือกใช้ชุดเดิมชุดที่เอาชนะทางด้านคีร์กิสถานมาได้2-0นั่นเองนะครับนำโดยกัปตันอุ้มธีรทรบุญมาทันแดนกลางเป็นวีระเทพป้อมพันธ์นะครับที่ฟอร์มดีเยี่ยมนะแล้วก็ เป็นชุดเดิมนะครับที่ทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับลงสนามแข่งขันก็ถือได้ว่านะครับฟอร์มการเล่นดีเยี่ยมมีโอกาสไหมมีโอกาสนะคุณผู้ชมนาทีในช่วงแรกๆเนี่ยประมาณนาทีที่16นะก็คือเหมือนกับประมาณว่าเป็นลูกเตะมุมนะครับแล้วก็เหมือนไทยเนี่ยนะครับ กำลังจะทำเกมได้นะครับโดยธีรทรบุญมาทันเนี่ยเปิดบอลเข้ามานะครับเป็นเอลิสดอลเลาะเนี่ยนะครับโฉบหม่งนะครับแต่ว่าทางด้านประตู ของโอมานก็ปัดป้องไปได้นะครับแล้วก็พลาดไปแล้วก็ในช่วงของ เกมครึ่งแรกเนี่ยนะครับก็ต่างฝ่ายต่าง ผัดกันรุกรับนะครับแต่ว่าถ้าดูฟอร์มแล้วเนี่ยทีมชาติไทยนะครับจะรับมากกว่าแล้วก็เป็นกองหลังที่เหนียวแน่นนะครับส่วนโอมานนะครับกองหลังเขาก็หนาเหนียวแน่นเหมือนกันแต่ว่าเกมรุกเขาจะดูโดดเด่นกว่านะครับแต่ว่าเขาก็เจาะไม่ได้นะในช่วงของครึ่งแรกเนี่ยก็เสมอกันไป0-0จบ45นาทีแรกนะครับพอมาครึ่งหลังนะครับอีก45นาที ก็ถือได้ว่าถ้าเรามองแล้วเนี่ยนะครับต้องบอกเลย ทีมชาติไทยนะครับเกมรุกเป็นรองนะครับ โอมานเนี่ยรุกเร็วมากแล้วก็เขาพยายามเจาะนะครับแต่เจาะเท่าไหร่ก็เจาะไม่เข้า ทีมชาติไทยนะครับมีแบ็คมีกองหลังที่หนาแน่นมากๆนะครับเจาะยากมากๆเลยนะครับช่วยกันป้องกัน
ทางด้านผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยก็ super save ไปหลายลูกเหมือนกันนะครับ ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ perfect มากๆ
แล้วก็พยายามที่จะสวนกับบอลเร็วนะครับแต่ว่าเป็นทางด้านโอมานเนี่ยเขาก็มีกองหลังที่หนาแน่นเหมือนกันนะครับก็ต่างฝ่ายต่างพยายามที่จะทำ ประตูแต่ว่าก็ทำอะไรกันไม่ได้สรุปแล้วจบ90นาทีเนี่ย ก็คือเสมอกัน0-0ทางด้านกรรมการทดเวลาบาดเจ็บไป6นาทีครับคุณผู้ชม ซึ่งการต่อเวลานี้ ทางด้านโอมานก็เร่งเครื่องพอสมควรนะครับใช้เกมรุกที่หลากหลายแล้วก็ใช้ เกมรุกที่ค่อนข้างรวดเร็วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะเจาะ กองหลังของทีมชาติไทยได้และทีมชาติไทยก็พยายามที่จะสวนบอลเร็วแต่ว่านะครับในเรื่องของการทำเกมรุกของทีมชาติไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับเพราะว่าโอมานเนี่ยพยายามบีบแต่ถ้าว่าช่วงของ ท้ายเกมช่วงของครึ่งหลังเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นอะไรที่หวาดเสียวเหมือนกันเพราะว่าทางด้านโอมานเร่งเครื่องแบบสุดๆในเรื่องของเกมรุกนะคุณผู้ชมโอ้โหแต่ว่าเขาพยายามที่จะเจาะนะครับกำแพงของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับ แนวรับ กองหลังเนี่ยโอ้โหแน่นมากๆนะครับแล้วก็ปัดป้องกันได้ดีมากๆนะครับสกัดกันได้ดีมากๆซึ่งโอมานก็เจาะไม่เข้านะครับไม่สามารถทำอะไรได้เลย ต้องปรบมือให้กับทางด้านโค้ชอิชิอินะครับเพราะว่าในช่วงของท้ายเกมครึ่งหลังเนี่ย พยายามเปลี่ยนผู้เล่นนะครับแล้วก็พยายามปรับแก้เกมก็จนสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้ถึงเขาจะมีเกมรุกที่ค่อนข้างเร็วแรงมาก็ตามแต่ว่าเกมรับนะครับแล้วก็กองหลังทีมชาติไทยเนี่ยโอ้โหแน่นสุดๆนะครับเจาะไม่เข้าเลย สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ จบ ในช่วงของทดเวลา6นาทีก็ยังไม่สามารถที่จะตีไข่แตกกันได้เลยและยังไม่สามารถที่จะเจาะ กองหลังของทีมชาติไทยได้สำหรับโอมานก็เสมอกันไปจบเกมนะครับ0-0ก็คว้ากันไปคนละ1แต้มนั่นเองนี่ก็เป็นนะครับสรุปโดยย่อการแข่งขัน ฟุตบอล เอเชียนคัพ 2023 ในครั้งนี้นะครับเป็นโปรแกรมการแข่งขันคู่ระหว่าง ทีมชาติไทยช้างศึกของเราพบกับทางด้านโอมานนั่นเองนะครับทีนี้นะครับคุณผู้ชม สำหรับโปรแกรมการแข่งขันในนัดต่อไปนะครับของทางช้างศึกของเรานะครับก็จะเจอกับ ทางด้านซาอุดิอาระเบียในกลุ่ม F นะครับเป็นแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับในวันที่ 25 มกราคม 2567 เวลา 22 นาฬิกานะครับคุณผู้ชมถ่ายทอดสดก็จะเป็นทางด้าน PPTV นะครับเหมือนเดิมนะแล้วก็ T-Sport 7 นะครับเหมือนเดิม สำหรับในส่วนของตารางคะแนนล่าสุดจบคนละ2แมตช์แล้วนะครับซึ่ง คู่จบล่าสุดก็จะเป็นคีร์กิสถานกับซาอุดิอาระเบียผลปรากฏก็คือซาอุดิอาระเบียเอาชนะคีร์กิสถานไปได้นะคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยนะครับก็ตารางคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับเป็นทางด้านกลุ่ม F ซาอุดิอาระเบียเนี่ย รั้งตารางอันดับ1นะครับแข่ง2แมตช์ชนะ2แมตช์เสมอ0แพ้0มี6แต้มนะครับส่วนทีมชาติไทยตอนนี้นะครับอยู่ตารางรั้งตารางอันดับ2นะครับคะแนนตอนนี้ทีมชาติไทยแข่ง2ชนะ1เสมอ1มี4แต้มครับอันดับ3เป็นโอมานนะครับแข่ง2เสมอ1แพ้1มี1แต้มอันดับที่4เป็นคีร์กิสถานนะครับแข่ง2แพ้ทั้ง2ตอนนี้ไม่มีแต้มนะครับซึ่ง สำหรับทางด้านโอมานเนี่ย ตกอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องเอาชนะคีร์กิสถานให้ได้เพื่อที่จะดูในเรื่องของอันดับ3นะครับส่วนทีมชาติไทยเนี่ยนะครับดูแล้วนะครับน่าจะมารั้งตารางเนี่ย น่าจะเป็นอันดับที่2นะคิดว่าอย่างนั้นนะครับแต่ทั้งนี้ต้องรอดูแมตช์สุดท้ายนะครับแมตช์สุดท้ายก็คือทีมชาติไทยพบกับทางด้านซาอุดิอาระเบียนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับการันตีในเรื่องของการเข้ารอบต่อไปแล้วนะครับ กลุ่มอื่นคุณผู้ชมกลุ่มอื่นเนี่ยนะครับกลุ่ม A จะมีกาตาร์จีนทาจิกิสถานนะครับแล้วก็จะมีเลบานอนตอนนี้กาตาร์รั้งตารางอันดับ1ครับแข่ง2ชนะ2นะครับไม่มีแพ้นะ มี6แต้มอันดับ2เป็นจีนนะครับแข่ง2เสมอ2นะครับมี2แต้มแล้วก็อันดับ3เป็นทาจิกิสถานนะครับ แข่ง2เสมอ1แพ้1มี1แต้มแล้วก็อันดับ4เป็นเลบานอนนะครับแข่ง2เสมอ1แพ้1เช่นเดียวกันมี1แต้ม กลุ่ม B นะครับตอนนี้ออสเตรเลียรั้งตารางคะแนนอันดับ1แข่ง2ชนะทั้ง2นะครับมี6แต้ม อันดับ2เป็นอุซเบกิสถานแข่ง2ชนะ1เสมอ1มี4แต้ม อันดับ3เป็นซีเรียแข่ง2เสมอ1แพ้1มี1แต้มอันดับ4เป็นอินเดียแข่ง2แพ้ทั้ง2แมตช์ไม่มีแต้มครับ กลุ่ม C อิหร่านรั้งตารางอันดับ1นะครับแข่ง2ชนะ2มี6แต้มสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์แข่ง2ชนะ1เสมอ1มี4แต้ม ปาเลสไตน์แข่ง2เสมอ1แพ้1มี1แต้มแล้วก็ฮ่องกงแข่ง2แพ้2ไม่มีแต้มนะครับ กลุ่ม D อิรักรั้งตารางอันดับ1แข่ง2ชนะ2มี6แต้มญี่ปุ่นแข่ง2ชนะ1แพ้1มี3แต้มอันดับ3เป็นอินโดนีเซียแข่ง2ชนะ1แพ้1มี3แต้มอันดับที่4เวียดนามแข่ง2แพ้ทั้ง2แมตช์เลยนะครับไม่มีแต้มเวียดนามตกรอบแล้วนะครับแล้วก็กลุ่ม E จอร์แดนรั้งตารางอันดับ1แข่ง2ชนะ1เสมอ1มี4แต้ม อันดับ2เป็นเกาหลีใต้นะครับแข่ง2ชนะ1เสมอ1มี4แต้มอันดับ3เป็นบาเรน แข่ง2ชนะ1แพ้1มี3แต้มแล้วก็อันดับที่4เป็นมาเลเซียแข่ง2แพ้ทั้ง2แมตช์ไม่มีแต้มครับ แล้วก็กลุ่ม F ที่แอดมินได้แจ้งไปนะครับของทีมชาติไทยนี่ก็เป็นตารางคะแนนล่าสุดนะครับสำหรับทางด้านการแข่งขันฟุตball Asian kup 2023 นั่นเองนะคุณผู้ชม